เนื่องจากเจตนารมณ์ของกฎหมายว่าด้วยอาคารชุด เป็นการคุ้มครองผู้ถือกรรมสิทธิ์ห้องชุดเพื่อการอยู่อาศัย การใช้ห้องชุดต้องเป็นไปตามที่ได้รับอนุญาต และตามที่กำหนดในข้อบังคับนิติบุคคลอาคารชุด การจะประกอบกิจการโรงแรมในอาคารชุด จะต้องจดทะเบียนยกเลิกอาคารชุดก่อน ตามในมาตรา 51 แห่งพระราชบัญญัติอาคารชุด พุทธศักราช 2522 ทั้งนี้หากมีกรณีการร้องเรียนเกี่ยวกับการนำห้องชุดออกให้เช่ารายวัน กรมที่ดินจะให้ความร่วมมือโดยส่งเรื่องไปยังเจ้าพนักงานโรงแรม เพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปค่ะ การนำห้องชุดออกให้เช่ารายวัน อาจเข้าข่ายเป็นการประกอบกิจการโรงแรม ตามในมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติโรงแรม พุทธศักราช 2547 อันจะต้องได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนโรงแรมก่อนค่ะ ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และปรับอีกวันละไม่เกิน 10,000 บาท ตลอดเวลาที่ยังฝ่าฝืนอยู่ ซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานตามกฎหมายโรงแรมค่ะ เนื่องจากอาคารชุดเป็นอาคารประเภทควบคุมการใช้ ตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร พุทธศักราช 2522 การใช้อาคารชุดจึงต้องเป็นไปตามที่ได้รับอนุญาตค่ะ ผู้ใดฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของเจ้าพนักงานท้องถิ่นค่ะ นิติบุคคลอาคารชุด มีอำนาจในการจัดการและดูแลทรัพย์ส่วนกลาง ตลอดจนมีอำนาจกระทำการใด ๆ เพื่อประโยชน์แก่เจ้าของร่วม การรักษาความปลอดภัย และความสงบเรียบร้อย ควบคุมเจ้าของร่วมให้ปฏิบัติตามข้อบังคับ อีกทั้งยังสามารถร้องทุกข์กล่าวโทษต่อพนักงานสอบสวน เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่มีพฤติกรรมนำห้องชุดออกให้เช่ารายวัน อันเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติโรงแรมด้วยค่ะ